อ่ะ ไอ้นั่นก็ล้น อันนี้ก็ไม่พอ ทำไงเลยทีนี้ พี่ครับหยุดก่อนนะครับ การยิงน้ำยาเคมีมันเปลืองมากนะครับ ลองตัวใหม่ของผมก่อนนะปืน HDE 22 โวลต์นิวรอน ยิงได้ทุกรูอย่างแม่นยำและประหยัดถึง 20%ตัวปืนไฟฟ้าตัวนี้นะครับ จะทำงานร่วมกันกับแอปพลิเคชัน Volume Calculator นะครับ ที่สามารถคำนวณปริมาณน้ำยาเคมีได้อย่างแม่นยำนะครับ และเมื่อเรานะครับยิงน้ำยาเคมีลงไปในรูเจาะตามปริมาณน้ำยาที่เราตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ไฟตัวปืนจะขึ้นเป็นสีเขียว และในตัวปืนยังสามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน repeat นะครับ คือฟังก์ชันยิงซ้ำในปริมาณที่เราตั้งค่าในรูเจาะแรกนะครับ อย่างแม่นยำในทุกๆรูเจาะถัดไป โอ้ของแท้ ไม่เปลืองน้ำยา งานเสร็จเร็วขึ้น